แมรี่บาร่า จากลูกช่างเทคนิค สู่ ซี อี โอ หญิงคนแรกของวงการยานยนต์ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พิสูจน์ให้เห็นด้วยความมุ่งมั่นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัด และประสบความสำเร็จได้ นั่นคือ แมรี่บาร่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ General Motors จุดเริ่มต้นที่เรียบง่าย แมรี่บาร่าเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐมิชิแกนในครอบครัวที่มีความผูกพันกับอุตสาหกรรมยานยนต์ พ่อของเธอทำงานเป็นช่างเทคนิคที่โรงงาน จี เอ็ม มานานกว่า สามสิบเก้า ปี เธอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของรถยนต์และการผลิต การศึกษาและจุดเริ่มต้นอาชีพ ด้วยความสนใจในวิศวกรรมและการผลิต บาร่าเข้าเรียนที่สถาบันเทคโนโลยี General Motors ปัจจุบันคือ Kettering University ในช่วงอายุ สิบแปด ปี เธอเริ่มทำงานกับ จี เอ็ม ในโครงการฝึกงานนักศึกษา ทำงานตรวจสอบคุณภาพชิ้นส่วนรถยนต์ บทเรียนแรก การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และเรียนรู้จากพื้นฐาน เป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จ การไต่เต้าในสายอาชีพ หลังจบการศึกษาบาร่าได้รับทุนจาก จี เอ็ม เรียนต่อปริญญาโทบริหารธุรกิจที่สแตนฟอร์ด เธอทำงานในหลากหลายตำแหน่งที่ จี เอ็ม ตั้งแต่วิศวกรผู้จัดการโรงงานไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง บทเรียนที่สอง การเรียนรู้หลากหลายด้านและการสั่งสมประสบการณ์เป็นกุญแจสู่การเติบโตในอาชีพ การเผชิญความท้าทาย ในฐานะผู้หญิงในอุตสาหกรรมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ บาร่าต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่เธอไม่เคยให้อคติเป็นอุปสรรค เธอมุ่งมั่นพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานและความสามารถ บทเรียนที่สาม อย่าให้อคติหรือข้อจำกัดทางสังคมมาหยุดยั้งความฝันของคุณ การก้าวสู่ตำแหน่งผู้นำ ในปี สองพันสิบสี่ บาร่าได้รับแต่งตั้งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ จี เอ็ม กลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ดำรงตำแหน่งนี้ ในบริษัทรถยนต์ขนาดใหญ่ เธอเข้ามารับตำแหน่งในช่วงที่บริษัทกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ การจัดการวิกฤต เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังเข้ารับตำแหน่ง บาร่าต้องเผชิญกับวิกฤตการเรียกคืนรถยนต์ครั้งใหญ่ เนื่องจากปัญหาสวิตช์กุญแจที่บกพร่อง แทนที่จะปกปิดหรือบ่ายเบี่ยง เธอเลือกที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมา บทเรียนที่สี่ ความซื่อสัตย์และความโปร่งใสเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่ดี การปฏิรูปองค์กร บาร่านำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ จี เอ็ม โดยเน้นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดกว้าง โปร่งใส และรับผิดชอบ เธอผลักดันให้บริษัทลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นรถยนต์ไฟฟ้า และระบบขับขี่อัตโนมัติ บทเรียนที่ห้า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและมองไปข้างหน้า ภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์ บาร่ามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการนำ จี เอ็ม สู่อนาคต เธอตั้งเป้าหมายให้บริษัทเป็นผู้นำในการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต บทเรียนที่หก วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเป็นเข็มทิศนำทางสู่ความสำเร็จ แม้จะมีตำแหน่งสำคัญบาร่าก็ให้ความสำคัญกับการสร้างสมดุลระหว่างงานและครอบครัว เธอเป็นแม่ของลูกสองคนและมักพูดถึงความสำคัญของการจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพ บทเรียนที่ เจ็ด ความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับการสร้างสมดุลในชีวิต บทเรียนสำหรับคนรุ่นใหม่ จากเรื่องราวของแมรี่บาร่าเราสามารถเรียนรู้หลักการสำคัญหลายประการ หนึ่ง เริ่มต้นจากพื้นฐานและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอง อย่าให้อคติหรือข้อจำกัดมาหยุดยั้งความฝัน สาม ซื่อสัตย์และโปร่งใสในการทำงาน สี่ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับตัว ห้า มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน หก สร้างสมดุลในชีวิต เจ็ด ใส่ใจในรายละเอียดและคุณภาพของงาน คำแนะนำสู่ความสำเร็จ บาร่ามักให้คำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ว่า ทำงานปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่ากลัวที่จะรับงานที่ท้าทาย เรียนรู้จากความผิดพลาด สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดี พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แมรี่บาร่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่น การทำงานหนัก และการไม่ยอมให้อุปสรรคใดๆมาหยุดยั้ง เธอพิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หากมีความมุ่งมั่นและความพยายามมากพอ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ เรื่องราวของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิง ว่าเราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัด และประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เลือก ความสำเร็จของเธอไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่มาจากการทำงานหนักการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และความกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย ขอให้เรื่องราวของแมรี่บาร่าเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่เสมอ หากคุณพร้อมที่จะมุ่งมั่นและพยายาม